อันนี้ไม่ใช่หน้าฝนอันนี้ไม่ใช่หน้าหนาวอันนี้ไม่ใช่หน้าร้อนแต่อันนี้น่ารักฮันแนสวัสดีพี่พี่ตูก๊กต้านนะครับผมส่งทำสีบารมีบอลวันนี้มีบอลสีสวยมาแบ่งปันจากพี่ๆค่าจะส่งห้าสิบบาทแต่ถ้าสามต้นจะส่งให้ฟรีเลยจะมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรแอดไลน์ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดจ้ารบกวนี่พี่ที่เพิ่งจะแอดไลน์ครั้งแรกรบกวนโทรมาก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะไม่เห็นข้อความนะครับผมจะทักมาเนาะมาจากพี่บอลด่างบอลป้ายสวยๆหลัง ค้มฟ้าครืมฝน,นแดดเปรี้ยงๆคราวนี้ผมว่าฝนตกเทจะหนักอีกแล้วมาครับต้นนี้เริ่มกันที่ดาราครับพี่หนึ่งในเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งในไม้ประกวดแล้วกันชั้นเลิศดไม่ติดหนึ่งในสองในสามก็ได้ชมเชยจ้ะไม้ฟอร์มสวยใบแข็งก้านแข็ง,แ,ขง,แ,ขง,แ,ขงแบบทรงใบดีจัดดารานบพรัสสวยอามาตะตลอดการต้นที่หนึ่งจ้ะติดแก็กนําเบอร์ให้เรียบร้อยครับพี่ดาราป้ายลึกป้ายสวยกระถางหกนิ้วสี450่ร้อยห้าสิบจ้ะพี่ต้นที่หนึ่งเนาะดารานบพรัสต้นที่หนึ่ง ปายสวยกระถางหนิ้ว4 5 0ห้าบาทจ้านี่ด้านข้างนะพี่โซ่ทรงองค์เอวสวยทีเดียวนี่หนึ่งในไม้ประกวดที่ใครๆก็เรียงประกวดดารานนพรพั์ครับพี่เดินสายผมบอกเลยดาราติดทุกสนามจริงๆติดทุกสนามต้นที่หนึ่งนะจ๊ะต้นที่หนึ่งครับพี่ดารานนพรัาต้นที่สองคัดแต่หน้าสวยเลยครับพี่เอาแต่หน้าสวยป้ายลึกให้เลยต้นที่สองสี่ร้อยห้าสิบช่งพี่กระถางหกนิ้วดารานนพรั์ต้นที่สอง,งาานนป้ายลึก สวยแจ่มสะดุดตาเตะตาใครบ้างเอ้ยต้นที่สองครับผมอ่าดารานพัลัตไปลึกต้นที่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 สามจ้าวไอ,อันนี้มีหลอดใหม่มาแลยวผมบอกเลยว,ว่าหลอดแจ่มแน่นอนต้นนี้หลอดสวยแจ่มอนาคตไกลจะเปิดดารานพัลัตไปลึกป้ายสวยๆจากกระ 6, ดาษหกนิ้วต้นที่สามสี่ร้อยห้าสิบเช่นกันจ้าสี่ร้อยห้าสิบต้นเนาะดารานพัลลัตไปลึกต้นที่สาม จัดคัดหน้ามาแบบในพี่ดูใบร่างสวยตั้งแต่เกิดอาจจะเกิดมาร้องอุแวอุแวก็สวยเลยคัทนะอ่าเนี่สวยตั้งแต่เกิดกางที่สามจ้าดารานบารัตต้นที่สามสี่ร้อยห้าสิบสวยสวยจ้าสวยสวยจ้าอ่าัด,ดๆๆๆๆๆมาใครไม่ได้เล่นสาเล็กผมมีส์ใหญ่แบ่งครับพี่น่าจะเหลือหนึ่งตัวแล้วสายใหญ่ดารานบพรัตสายใหญ่กระถางหกนิ้วสายอ่าแม่พันละกันเรียกเป็นดารานพรัตส์แม่พันกับเบตนี่เลย ต้นเดียววางปิึ้งครับพี่เห็นไหมเต็มถาดถาดใหญ่ๆนี่เลยตลาดนกพัดต,ตัวนี้กระถางหกนิ้วหนึ่งพันบาทครับพี่ตัวนี้ใครชอบไม้ส์ใหญ่ครพี่ไม่ชอบไท์เล็กเนาะอันนี้ส์ใหญ่ไม้แม่พันดารานกพัดหนึ่งพันบาทจ้ารอดใหม่มาซูไว้แจ่มจัดเลยผมให้ดูเลยนี่ครับพี่แดงตัดป้ายออกมาเลยครับพี่แดงป้ายออกมาเลยเห็นไหมเห็นไหมนี่สวยๆเลยครับพี่สวยๆนี่ใบล่บาสุดใบนี้สวยแจ่มไส์ใหญ่ครับพี่ดารารกระถางหกนิ้วหนึ่งพันบาทนั้น้งหมดรุ่นแล้มพ่ส์ใหญ่เนาะ สายใหญ่ไม่มีแล้วถ้าใครไม่ชอบทะเลก,ก็จัดสายใหญ่ไปเลยกระถางหกนิ้วหนึ่งพันบาทต้นนี้เลยครับพี่สวยๆปลายลึกๆสายแม่พันหกนิ้วสวยคุ้มค่าจัดไปครับพี่มาด้านนี้ด้านนี้มีอะไรมัางเอ่ยน้องมณนีมณีม,มัีสวยไรอมะตะเช่นกันครับพี่นี่มณีรอมเพชรห,หน้าหวานนะจ๊ะหน้าหวานหน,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 น้าชมพูหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบมณนีแพงกระถางหกนิ้ว ข้างจ้า450ครับพี่หน้าหวานหวานแบบนี้ใบใหม่เริ่มเปิดเหลืองทองมาแล้วนะจ้าพี่เนาะหน้าชมพูเคอสวยต้นนี้เลยสวยหวานจี๊ยบหวานเจี๊ยบๆๆมันนี้แพงหน้าหวานครับพี่หวานระมุนนี่หวานตั้งแต่เกิดจ้านี่ใบเบี้ยใบรางยังอยู่เลยสวยเลยครับพี่มันนี้รอมเพชรหน้าแพงด่างชมพูสวยๆ450จากกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วมันนี้รอมเพชรสวยเด็ดจริงๆครับพี่ต้นนี้สวยเด็ดสวยเด็ด อ่าลูกไม้ด่างแดงเป็นลูกไม้ผ่านนะครับพี่หน้าสวยเนาะนี่ใครชอบความดางังสวยๆแบบนี้ลูกไม้ผ่านนะครับพี่เป็นลูกไม้ผ่านเนาะต้นนี้สามร้อยห้าสิบจ่าด่างแดงสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ใบนี้ฮาร์ปครึ่งใบนี้ก็ฮาร์ปครึ่งเกือบจะฮาร์ปครึ่งเกือบจะฮาร์ปครึ่งแต่อันนี้ใบนี้ฮาร์ปครึ่งตรงเป๊ะเหมือนใครเอาแม่บรรทัดมาวางไว้เลยนะพี่นี่หลอดไม้หลอดไม้ออกด่างเหลืองนะพี่ออกมีความด่างเหลืองเนาะขอบใบแดงเนาะต้นนี้ลูกไม้ผ่าด่างสวยครับพี่สามร้อยห้าสิบกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วนี่กระถาง สวยๆเลยตอนนี้โตมาสวยมากแนะนําเลยครับพี่ต้นนี้จริงๆโตมาสวยมากจริงอ่ะถัดไปไม้ใหญ่กันหน่อยครับพี่นะเบืนนองนนหน้าทองหน้าทองแบบนี้จะต้นใหญ่ไซส,ส์กระถางแปดนิ้วไซส์กระถางแปดนิ้วพร้อมนอกรับพี่พร้อมนอกระเดิให้ดูหน้าแม่ก่อนนี่ต้นแม่ต้นแม่หน้าทองฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งนี่นะครับพี่ฮาร์ปครึ่งแบบนี้เลยอ่าต้นแม่อันนี้ใบต้นแม่ใบราเน,นะเขาจะออกชมพูก่อนนี่ชมพูแล้วก็เริ่มเอ่อหัว หัวแก่เริ่มมีสร้างหัวขึ้นมาก็จะออกเปิดหน้าทองสวยๆแบบนี้นะครับพี่เนี่ยแล้วก็นี่ไงต้นอ่ะต้นหนอ่อต้นหน่อเนี่ยพี่หน่อนี่คือหน้าออกทองออกแดงเลยนะพี่สวยๆสวย,สวย,ส,วย,ส,วยสวยแข่งกับแม่เลยเนี่ยใบหนอ่อเขาระใบใหญ่มากครับพี่เนี่ยพอมือสอดให้ใบหนอ่อต้นหนอ่อหลอดใหม่ก็มาแล้วกระถางแปดนิ้วอ่ะด้านข้างนี่ครับพี่ยกให้ดูนี่แปดนิ้วใหญ่ๆนะครับหนึ่งพันบาทจะ้ะจัดไปโอ้ <laughs> ราคานี้ราคากระถางแปดนะเมองนวนหน้าทองครับพี่หนึ่งพันบาท สวยคุ้มพร้อมหัวพร้อมหน่อสาหรับใครที่อ,อยากเลี้ยงไม้ฟอร์มกอนะพี่เนาะฟอร์มกอต้นนี้เลยจะคุ้มคุมเดี๋ยวหน่อออกมานี่คือใหญ่บึ้มบั่มใบดก,ดกเลยจ้ะฟอมกอแบบทรงประกวดเลยเนาะน้ำมันโนนใหญ่กระถาง8นิ้ว1,000บาทหน้าทองสวยสูไ้ครับผมสวยสวยเลยอ่าใบพี่5 5นิ้วเลย5นิ้วเลยผมจะาเ <laughs> มื่อกี้กับพูด5 5มือแล้วมีตองมือ5นิ้วเออตองมือ10นิ้วอันนี้อันนี้5นิ้วสอดนะเพื่อนนี่ใบใหญ่มากอ่ะ ต่อไปไม้แยกหน่อครับพี่มณีจันมณีจันนี่กัดเม็ดส,สีมานจะสวยด่างชมพูาด่างขาวเมดชมพูครับพี่นี่ใบใหม่เริ่มเปิดเหลืองสวยแล้วไม้หน่อมณีจันจา้ากระถางหกนิ้วไม้แยกหน่อสามร้อยห้าสิบครับพี่มณีจันไม้ใหม่รูปงามนามเพมาะไม้แยกหน่อน่าสวยละมุนละมุนครับพี่ไม้แยกหน่อด่างสวยโตวไวสามร้อยห้าสิบมณีจันจ้มามณีจันอ่าตัดมาเป็นหะนุมานประสานกายครับพี่ชมพูป้ายเขียว ชมพูปาเขียวส,สวยๆสา0ร้อยบาทครับกระถางหกนิ้วหนุมานประสานกายลิงไม่น้อยน่ารักจะบอกว่าลิงน้อยก็ไม่ได้เพราะลิงใหญ่แล้วกระถาง6นิ้วนะครับเนี่ยหนุมานประสานกายตับลามเกียนเนอาะร้อยบาทชมพูปแป่นสวยๆเลยจ้าอัดมาตรงนี้เป็นไม้อา่าแยกหน่อไม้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 หน่อก้าทับครับพี่ก้าทับเนาะก้าทับรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเพราะเรามีถึงเก้าทับอันน่ะ หน้าด่างแดงและด่างทองในต้นเดียวกันับพี่นี่ด่างแดงและด่างทองในต้นเดียวกันจ้าเป็นไม้แยกหน่อแล้วดีตัวนี้เก้าทับเนาะหน้าสวยไม้หนอ่อสองร้อยห้าสิบกระถางหกนิ้วจ้ะไม้หน่อเก้าทับสวยโตอ่าตอนโตใบใหญ่มากใบใหญ่จริงจรเก้าทับเนี่ยใบใหญ่แข็งสวยนี่สองร้อยห้าสิบจ้ะเก้าทับไม้แยกหนอ่อไม้แยกหนอ่อไม้แยกหนอ่หนอเนาะนี่สวยๆกันเลยจ้า อ่ะบอลกาบบอลกาบกา,บกาบกัดแดงกันหน่อยครับพี่ลิ้นม,มังกรไฟลิ้นม,มังกรไฟเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่ลิ้นม,มังกรไฟกระถางหกนิ้วครับพี่กาบกัดแดงขอบใบเขียวครับพี่ขอบใบเนาะเขียวแล้วก็กัดแดงตรงกลางขึ้นมาสวยมากเดี๋ยวย,ยิ่งโตยิ่งแดงเลยเลี้ยงอัดแดดได้เลยจ้ะพี่นอกตู้ได้สบายเลยต้นนี้ไห้ต้นนี้บอลกาบลิ้นม,มังกรไฟสองร้อยห้าสิบกระถางหกนิ้วครับกระถางหกนิ้วด้านข้างครับพี่ฟอร์มสวยสวยลิ้นมังกรไฟลิ้นมังกรไฟอ ก่อนไฟสวยๆอ่ะต่อไปไม้แยกหนออุสามณีครับพี่ถ้าใครเห็นกลิ่นตอนโตเดี๋ยวเขาจะกัดออกแดงกัดแดงกัด,ด,ดจมพูสวยมากอันนี้เป็นไม้หนอแล้วพี่ไม้หนอเนาะยังเขียวๆอยู่แต่ถ้ากัดสีตอนโตมาสวยมากอุสามณีครับพี่ไม้แยกหนอสามร้อยบาทจากกระถางหกนิ้วไม้หนอไม้หนอสามร้อยบาทสามร้อยบาทอุสามณีนะครับอุสามณีเนาะ แล้วก็มีเทวกรรมเทวกรรมอันนี้ไม้แยกหนอเป็นฟอร์มกอเลยครับพี่แล้วก็มีหน่ออีกสามต้นในกระถานนะครับพี่เทวกรรมรังรักพร้อมหน่ออีกสามต้นแม่อีกหนึ่งนี่ฟอร์มกอใบดกๆต้นนี้ขครชอบเลี้ยงไม้ฟอร์มกอแล้วพี่เทวกรรมรังรักต้นนี้เนาะนี่เลยนี่ต้นนี้เอาสองร้อยห้าสิบาทแล้วกันครับพี่สองร้อยห้าสิบาท แม่1ลูก3ามรวมในกระถางนี้พี่พี่จะได้ไปทั้งหมด4ี่ต้นเริ่มออกเปิดด่างเหลืองสวยมาแล้วครับ250พี่สองรอยห้าพอนคือกําไรให้คุณลูกค้าเอาไปเลี้ยงฟอร์มกอรในสวยนะพี่พี่กระถางหกนิ้วเด้อ์ต้นใหญ่ไม่ใช่เล็กๆนี่พีว่ากําลังรักครับพี่สวยคุ้มจัดต้นนี้มีกอเดียวน่าจะเบิร์ดแล้วน่าจะเบิร์แล้วอ ทางด้านนู้นครับพี่อันนี้ก็จะเป็นตู้ปลานะครับพี่ตู้ปลาที่ผม DIY นะไม่ได้เลี้ยงปลานะครับเอามาเลี้ยงบอลแต่ตอนนี้บอลออกแล้วเปิดเปิดทิ้งไว้น้ําฝนท่วมเลยยังไม่ได้วิทน้ําออกเลยอ่ะต่อมามีหน้าสวยๆเทพๆบาวแจ,จ,จ,จ่มๆจึง้งๆอ่ะซับพูนผลจะพี่ซับปูนผลต้นนี้หน้าแดงเปิดทองแล้วเนาะเปิดทองแล้วสวยๆเลยนี่ครับพี่มาเจออยู่ตรงนี้ได้ไง ผมนึกว่าหมดแล้วนะพี่ซับปูนผลเนาะนี่หน้าด่างแดงฮาร์ปครึ่งสวยๆครับพี่นี่ใบใหม่เปิดหน้าทองฮาร์ปครึ่งเลยซับปูนผลหน้าเข้มๆจ้ะพี่หน้าเข้มๆเ,เนาะใครชอบก็จัดไปครับพี่ซับปูนผลสี่ร้อยบาทครับหน้าเข้มๆสวยจึงจ้งๆหน้าเทพแบบนี้ครับพี่หายากหายากนี่ทําให้ด่างออกแบบนี้พี่ยากเพ <laughs> ราะซับปูนผลมันไม่ค่อยเปิดด่างมาให้นะพี่เผื่อก็น้อยนะแต่คือมันมันส่วนมากมันจะไม่ด่างเลยเดี๋ย่อันนี้คือด่างทุกใบจ้ะ นี่ด่างแดงตัดกับพื้นใบดีมากใบใหม่เปิดหน้าทองฮาร์ปครึ่งเลยแดงอมทองเลยไนดะ้ไหมนาะสวยๆเลยตัวนี้ซับผลผลสี่ร้อยบาทจ้า,หน,านหน้าสวยๆกันเลยหน้าสวยๆกันเลยนี่สี่ร้อยบาทอันนี้นะมังโนนหน้าทองอันนี้กระถางหกนิ้วต้นใหญ่จ้าพี่พี่หกนิ้วต้นใหญ่สายใหญ่บิ๊กบึ้มต้นเดียวเต็มถาดเหมืนอนกันตัวนี้นะใบครับพี่มือผมนี่เล็กไปเลยสอดใบนี่ใบใหม่ล่าสุดครับเด้อ เปิดหน้าทองฮครึ่งเงยสวยแล้วก็ใบนี้ใบรองก็ทองฮารครึ่งเช่นกันใบร่างก็ด่างดีดีนี่ไซส์นี้ครับพี่น้าเมืองนวลใหญ่หน้าด่างทองหน้าด่างทองต้นนี้หน้าด่างทอง,ง,ทองต้นนี้าน้าเมืงองนวต้นนี้เจ็ดร้อยบาทครับพี่แบ่งเจ็ดร้อยบาทแล้วกันไซส์ใหญ่กระถางหกนิ้วลงกระถางสิบได้สบายกระถางหกนี่คือเล็กไปเลยต้นใหญ่บิ๊กบึ้มนะครับหรือว่าใครจะเล่นไซส์สัตว์กระถางแปดก็ได้เลยนะพี่เนาะ ใครจะเล่นใหญ่ไปเลยก็ตัวน,นี้แต่คือต้นนี้มีหนอแล้วหนึ่งพันบาทแล้วกันที่ขึ้นเป็นต้นคลิปนี่หน้าเมืองนวลใหญ่กระถางแปดนิ้วแปดนิ้วเด็ดแขบบอันนี้หกนิ้วแต่คือไซส์ใหญ่ครับพี่เลี้ยงลอ้อหนอเลยตอนนี้เจ็ดร้อยบาทสวยๆหน้าทองจ้าต้นนี้รองตาใครชอบบ้างพี่ด่างจัดจ้านในยาน่านนี้อันนี้คือหน้าด่างจัดเลยนะพี่ด่างจัดเลยด่างจัดด่างจัดนี่ใบร่างด่างฮาร์ปครึ่งเผื่อมีที่พี่ที่ชอบแบบเลี้ยงแบบ เลี้ยงบอมแต่ว่าด่างเยอะๆนะพี่เนาะแต่คือน้องเขามีติดเขียวนะพี่เนาะน้องเขามีติดเขียวนะโตปกตินะครับพี่พี่เนาะโตปกติหลวงตาเมืองหลวงตาเมืองต้นนี้อ่400บาทแล้วกันนะพี่400บาทหลวงตาเมืองด่างจัดจ้านในย่านนี้ผมบอกเลยด่างจัดจ้านในย่านนี้หลวงตาเมืองสวยๆกระถางหกนิ้วนะครับกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วนี่ฟอมกระถางหกฟูฟูสวยๆจ้ะหลวงตาเมืองหลวงตาเมือง ตัดมาตรงนี้เป็นไม้ใหม่ไม้ใหม่ใบกลมด่างปลาคราบครับพี่ใบกลมนี่เปิดด่างมาแล้วนะครบพี่เปิดด่างมาแล้วใบกลมด่างปลาคราบชื่อว่าเจ้าเวียงพิงเจ้าเวียงพิงนี่ด่างปลาคราบก็คือปลาคราบแบบพวกเจ้าปอเจ้าสวเจ้าวางพวกนี้อันนี้แต่อันนี้เขาจะเป็นใบกลมนี่ใบกลมบล็อกเลยใบกลมด่างปลาคราบสวยสามร้อยบาทครับพี่เจ้าเวียงพิงไม้ใหม่จดชื่อกับทางสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ตอนโตหน้าด่างประคับเข้มสวยมากอยากดูรูปต้นแม่ทักหาน้องก้อยได้จ้ะพี่ต้นที่หนึ่งแล้วกันนะอันนี้ติดแท็กัมเบอร์ให้เรียบร้อยครับพี่นี่เจ้าเวียงพิงต้นที่หนึ่งสามร้อยบาทกระถางหกนิ้วครับพี่ทักรายดูรูปต้นแม่ได้สวยจัดสวยจริงครับพี่สวยจัดสวยจริงอ่ะต้นที่สองจ้ะเจ้าเวียงพิงต้นที่สองต้นที่สองที่สองนี่เปิดด่างมาได้สวยๆจ้ะเจ้าเวียงพิงต้นที่สองสามร้อยบาทกระถางหก นิ้วกระถางหกนิ้วแจมๆเลยจ้าตรงนี้ไม้หนอ่อเจอไม้หน่ออีกต้นหน้าทองและหน้าแดงด่างแดงในต้นเดียวกันเก้าทับเก้าทับไม้แยกหนอ่ออ่านหน่อที่สองแล้วกันนะพี่ขึ้นหน้าก่อนด้านี้ไปต้นหนึ่งนะอันนั้นเป็นต้นที่หนึ่งแล้วกันต้นนี้เป็นต้นที่สองไม้แยกหนอ่อต้นที่สองเก้าทับครับพี่เก้าทับเก้าทับหนอ่อเก้าทับต้นที่สองนี่สวยๆใหญ่ๆ ฟรอมฟูฟกระถางหกนิ้วครับพี่สองร้อยห้าสิบหนอเก้าทับต้นนี้ต้นที่สองสวยมากสวยมากนี่หน้าแดงเข้มเข้มกันเลยสวเข้มสวสวยเข้ม,ขมจะสวเข้มอะไรสวยเข้มดุดันไม่เกียงใจใครครับพี่เก้าทับต้นที่สองไม้แยกหนอนี่ฮเป็นไงทั้งแดงทั้งทองใครที่ชอบหน้าแบบว่าครบจบในต้นเยอะนะครับมีต้นนี้เลยไม้หนออเก้าทับต้นที่สองสองร้อยห้าสิบจากกระถางหกนิ้วสวยคุ้มจัด สวยคุ้มจัดแล้วต้นนี้ก็แดงแป๊ดเลยลิ้นมังกรไฟต้นที่สองครับพี่นี่ขอบใบเขียวกัดแดงแจมแจม,แจมสวยมากสองอยหสิบาทกระถางหกนิ้วครับพี่ลิ้นมังกรไฟอ่าฟอร์มด้านข้างจากต้นที่สองต้นที่สองแดงแดงแจมแจมใบมันเงาสะท้อนแสงแดดดีจังเลยต้นนี้อ่าถัดมาตรงนี้เป็นอ่าทับทิมทองครับพี่ทับทิมทอง ทอทอทอทับทิมทองทับทิมทองสามทอแล้วพี่เนาะสามทอทับทิมทองดางเหลืองนะพี่ดังเหลืองวสวยๆนี้เมสี่มาแล้วเจมเมทับทิมทองจากสองร้อยห้าสิบาทกระถางหกนิ้วครับพี่กระถางหกนิ้วเนาะทอทอทอทับทิมทองใบแข็งก้านแข็งสวยจ่ะไม่ได้คำใบไม่ได้คำไม้นะพี่นี่ฟอร์มสวยๆกระถางหกทับทิมทองทับทิมทองนี่เห็นความดางไ้มพี่ชัดไหมเพราะว่าตอนนี้แดดมันแผดมากแดดมาส่องอาจจะสะท้อนแสงนิดหน่อยนะพี่เนาะ แต่น่าจะเห็นความดังชัดอยู่แต่ต้นจริงสวยม้ากน,นะครับพี่อาจจะกล้องอแยงแสงสะท้อนแสงนิดหน่อยนิดหน่อยถ่ายย้อนแสงนะแต่สวยมากพี่ทับทิมทองต้นจริงสวยมากสองร้อยห้าสิบจ้ะกระถางหกนิ้วหกนิ้วหกนิ้วอาจจะแจมนี้ก็น่อยป้าจำจียมแบบนี้จ้ะพี่ป้าจำจมแ, izon, แบบนี้กระถางหกนิ้วเพชรบ้านปทุมเพชรบ้านปทุมต้นนี้แจีมจัดนี่เลยใบใหม่ล่าสุดใบนี้เลยพี่ชมพูแป้นเลยสองร้อยบาทจ้ะ เพชรบ้านปทุมครับพี่เพชรบ้านปทุมเนาะกระถาง6นิ้ว200บาทฟอร์มสวยๆใบดดกๆเขี้ยวตัดจำพูเจ่มๆสองร้200บาทเพชรบ้านประทุมจ้าเพชรบ้านปทุมปิดก่อนนะจ้ะแดดร้อนเดี๋ยวไปตู้ถัดไปครับพี่ตู้ถัดไปเม่อกี้มจะขึ้นอะไรตรงนี้อ๋อตรงนี้เห็นสีการได้มีสีการสีการอ่ะ สีการณนะจ๊ะพิเศษแฮะสีการจนาพิเศษครับพี่กระถางหกนิ้วเจนสองเดอ้อเจนสองหน้าสวยเอ่ด่างจมพูขอบทองแบบนี้เจ่มๆจากสีการจนาพิเศษเจนสองครับพี่เจนสองให้ดูกันใกล้ๆชัดไหมครับพี่ถ้าชัดกว่านี้ต้องใช้อ่าแว่นสองพระมาซูมเ <c oughs> ข้ากล้องอีกทีนะพี่นี่คือชัดสุดแล้วชัดจริงนะสวยชัดจริง สวยชัดทะลุเหนียสีกาเจนสองอฟอร์มเต็มจ้าสี450ร่ร้ยห้าิบกบพิ่กระถางหกนิ้วหน้าดางชมพูขอบทองเจน2สองตัดกันสวยสุดด้านข้างฟอร์มข,ข้างจะ้ะต้นใหญ่ครับพี่ต้นใหญ่เนาะนี่สีการจนายพิเศษเจน2สองสวยมากไม้ต้นนี้นะพี่ผมบอกเลยเช้ามาเย็นมาเดินเราะดูเห็นและชื่นใจจากสีกาเจนสองสีน้องสวยสดจริงครับพี่สีน้องสวยสดจริงนะต้นจริงนี่ 450ต้นนี้เลยครับพี่สี่กาจนาพิเศษเจียนสองเจมีจมๆตึ๊บ่าตัดมาด้านนี้เป็นน้องโวจะผี่น้องโวโวน้องโวโวเคโนโนครับพี่โวเคโนโนดำตัดแดงแดงตัดดำหลอดไม้ออกมาม้วนต้วนแจมีมๆครับพี่กระถางหกนิ้วนี่ฟอร์มนี้เลยจ้ะโวเคโนสี่ร้อห้าครับ สี่ร้อยห้าสิบโวเคโนแดงดาดาแดงตัดกันสุดจ๋งครับพี่หลอดมาด่างนะพี่หลอดมาออกมาด่างเนาะนี่ให้ดูหลอดน,นี่ซูมให้ดูยันหลอดครับพี่ซูมให้ดูยันหลอดเนาะด่างดีด่างสวยเลยตนนัวนี้โวเคลโน4สี่ร้อยห้าสิบนะครับสี450นะ่ร้อยห้าสิบเนาะแดงแดงเข้มเข้มแบบนี้จ้ะแดงตัดดำดำตัดแดงสวยสวยโวเคลโนโกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วนี่สวยแจ่มอ่ะด้านนี้ เลกาซี่ครับพี่เลกาซี่แดงตัดเขียวแจมๆจมครับพี่รอดใหม่มาแล้วเลกาซี่กระถางอหกนิ้วกระถางหกนิ้วเลกาซี่แดงป้ายเขียวแจมๆจมครับพี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะพี่ไม้ใหม่เลกาซี่เนาะเลกาซี่เลกาซี่นี่อ่าผมหาองศาก่อนเพราะว่าแดดแดดแยงอ่ะนี่น่าจะชัดนะพน่เนาะเข้มเลยแดงป้ายเขียวแจมเจมครับพี่เลกาซี่กระถางหกนิ้วหนึ่งพันห้าร้อยบาทไม้ใหม่สวยแจมสวยแจมจ้ะ อ่ารใหม่มอนต้น้นป้ายออกมาสวยเลยครับพี่ไม่ผิดหวังเลกาซี่เนาะเลกาซี่มีสาวสาวมาแบ่งครับพี่สาววาลิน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 เน่สาววาลินอันนี้เป็นไม้ผ่าแผงป้ายนะครับพี่เพราะว่าสาววาลินปกติเขาจะเป็นพื้นใบเขียวแบบนี้นะพี่น้องเขียวๆออกจะเอาชมพูกลางๆด้วยซ้ำ แต่ว่าอันเนี้ยมันพื้นใบเขียวแต่ว่าป้ายแดงถ้าเป็นหน้าปกติมันจะไม่ป้ายแดงนะครับพี่มันจะเป็นเป็นอ่พื้นใบเขียวเฉยเเนาะอันนี้สาววารินครับพี่ป้ายแดงตัดกันเจีมๆกับพื้นใบนี่กระถางห้าจุดห้านิ้วครับพี่สาววารินป้ายอ่แบ่งสามร้อยห้าสิบาทแล้วกันครับพี่สามร้อยห้าสิบสาววารินเนาะสาววารินผ่าแผงป้ายแดงนะครับพี่ผ่าแผง,แงป้ายแดงหมายจำนวนยังน้อยครับพี่หมายจำนวนยังน้อยเนาะ ผมก็พาไปก็เพิ่งจะได้เอามาแบ่งต้นเดียวนี่แหละพี่เพราะว่ามันก็ไม่ป้ายก็มีเนาะแล้วก็ยังไม่ขึ้นเออก็คือเน่าอะไรพี่มาเหลือรอดมาไซนี้กระถังห้ 5. 5. 5. จาจุดห้านิ้วสามร้อห้าสิบจ้ะสาววาลินป้าย,ายเขียวป้ายแดงสวยๆจ้ะมีต้นเดียวนะครับพี่มีต้นเดียวเนาะไม่ไม่มีสำรองแล้วไม่มีสำรองแล้วเพราะที่เหลือมันเน่าไปหมดแล้วที่เหลือมันเน่าไปหมดแล้วอ่าต้นนี้ลูกไม้พาดางสวยเม็ดเหมือนไก่ครับพี่ ด่างขาวเหลืองรอดใหม่ม้วนต้วนออกมาเป็นไงครับพี่เขียวด้านบนเหลืองด้านล่างจ่าเม็ดแดงเจมๆนี่กระถางหกนิ้วลูกไม้ผ่าน่าจะไปโดนเกสรไก่เข้าไปต้นนี้ครับพี่เม็ดเหมือนไก่เนาะคือด่างขาวเหลืองสวยสองร้อยบาทครับพี่สองร้อยบาทลูกไม้ผ่านี่เป็นลูกไม้เรียกเป็นลูกไม้ไก่กันลูกไม้ไก่ด่างลูกไม้ไก่ด่างเออสองร้อยบาทฟอร์มหกนิ้วสวยๆรอดใหม่ไม่ผิดหวังจ้าด่างเหลืองม้วนตัวนออกมาเลย โชคลำซำไหม,มตรงนู้นโชคลำซำม,มอะเนี่ยเปิดให้ดูเี่โชคลำซำเห็นสีมันหาวานสะดุดตาเหลือเกินครับพี่สีหวานสะดุดตาเหลือเกินสีหวานสะดุดตาเหลือเกินเนี่โชคลำซำครับพี่โชคลำซำรูปงามนำเพาะหน้าด่างชมพูสว,สวยๆครับพี่นี่ต้นนี้หาครึ่งเลยโชคลำซำหน้าด่างชมพูหว,วานกระถางหกนิ้วสายหกนิ้วครับพี่ที่พี่ดูหลอดผมซูมให้ดูยันหลอดครับพี่ แบบนี้คือด่างนะพี่เหม,อ,มอคือฮาร์ปครึ่งออกมาเลยเพราะว่าด่างครึ่งบนแล้วก็เขียวครึ่งล่างผมว่าน่าจะฮาร์ปครึง่งแบบใบนี้สวยๆจะสองร้อยห้าสิบครับพี่กระถางหกนิ้วไปเลยไซส์ใหญ่ๆต้นโตๆหน้าสวยๆโชคร่ำสามอะด้านข้างนี้ครับพี่สองร้อยห้าสิบจ้ะต้นนี้หลอดหม่ออกมานะผมบอกเลยขึ้นมาเขาจะยิงออกมามุมนี้ครับพี่ยิงออกมามุมนี้เต็มฟอร,ร์มกระถางหนิ้วสวยพอดิบพอดีจ้ะเป๊ะๆเป๊ะๆอ่าสองร้อยห้าสิบจ้โชคร่ำสามโชคร่ำสา นิ่งแป๊บหนึ่งครับพี่ให้พี่ได้แคปให้พี่ได้แคบว่าสาั <laughs> ้นอ่ะต้นนี้มันมนีแผงจ้ามันนีแผงต้นที่สองแล้วกันนะพี่ขึ้นต้นคลิปไปมันนีต้นหนึ่งแล้วเป็นหน้าแผงเหมือนกันอันนี้ก็เลยขึ้นแท็กดัมเบอร์ให้เป็นมันนีลำเพชรแผงต้นที่สองแล้วกันนะพี่เนาะต้นที่สองต้นที่สองมันนีลำเพชรแผงต้นที่สองต้นนี้หน้าส,สวยๆครับพี่หน้าดาังชมพูจะออกอมเหลืองหน่อยๆนะพี่อมเหลืองทองและใบนี้ใบล่าสุดนี่กระถาง 6นิ้วจ้ะนะดานข้างเนาะ450ครับพี่มณนีร้อมเพชรหน้าแผงสวยนะครับต้นนี้หน้าแผงสวยหน้าแผงสวยนี่แจม่มแจ่มเลยเม็ดชัดนะพี่รายชัดด่างชัดเนาะฮาร์ปครึ่งเลยเห็นไหมสองใบนี้ซ้ายขวาซ้ายขวาฮาร์ปครึ่งคนละฝั่งขยันฮาร์ปฮาร์ปเก่งด่างตั้งแต่เกิดจ้ะพี่มันีล้อมเพชรหน้าแผง450สวยๆจ้าสวยๆจ้ะ,อะขอตรงนี้อีกหน่อยผมเห็นอะไรเหลือง เหลืองแดงเหลืองแดงเหลืองแดงอะะรเอ่ยอ๋อรักเอ่ยรักเอ่ยรักเลยก็แล้วกันฮันเนะไม้แยกหนอครับพี่ไม้แยกหนอสวยๆแบบนี้เนาะนี่ไม้แยกหนอสวยๆแบบนี้รักเอ่ยครับพี่รักเอ่ยรักเอ่ยรักเอ่ยนี่อ่ะต้นนี้ก่อนแล้วกันรักเอ่ยต้นที่หนึ่งไม้แยกหนอตรงนี้เป็นไม้หนอทั้งหมดเลยนะพี่เนาะอ่ะต้นที่หนึ่งก่อนแล้วกันไม้แยกหนอรักเอ่ยต้นที่หนึ่งฟอร์มกระถางห้านิ้วสวยๆจ้ะสามร้อยห้าสิบครับพี่สามร้อยห้าสิบ ไม้แยกหน่อรักเออยนะครับด่างเหลืองสวยแจ่มๆไม้หน่อกระถังห้านิ้วไม้หน่อรักเออยต้นที่หนึ่งสามร้อยห้าสิบครับผมสามร้อห้าสิบต้นที่หนึ่ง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 อันนี้ต้นที่สองจ้ะต้นที่สองลักเออยต้นที่สองเนาะหน่อทีสองครับพี่หน่อทีสองต้นที่สองสามร้อยห้าสิบฟอร์มสวยๆเช่นกันจ้ะฟอร์มด่างสวยๆเช่นกันรักเออยต้นที่สองอ่านี่ต้นที่สอง อ่ะต้นนี้ต้นที่สามครับพี่เออเฮ้ยต้นนี้สวยต้นนี้สวยทุกต้นเลยทุกต้นเยทุกต้นสวยทุกต้นครับพี่หนึ่งสองก็สวยอันนี้ต้นที่สามต้นสามนี้ก็สวยจ้าต้นที่สามไม้หน่อสามร้อยห้าสิบกระถางขนานี้รักเอยนะครับพี่รักเลยไม้ละรักเอยต้นที่สามไม้แยกหน่อนะจ้าไม้แยกหน่อเหรอสามร้อยห้าสิบสวยแจ่มสวยแจ่มจริงๆต้นนี้เนาะต้นนี้ สีการอีกหนึ่งต้นเมื่อกี้ขึ้นไปต้นที่หนึ่งเนาะอันนี้เป็นสีการจะนายพิเศษต้นที่สองแล้วกันนะบีใบห่อใบนี้ตรงกลางกันบีนี่คือใบใหม่นะครับใบใหม่ล่าสุดเนาะสวยแจ่มสีการจะนายพิเศษเจนสองต้นที่สองจากสี่ร้อยห้าสิบอันนี้กระถางห้านิ้วกระถางห้านิ้วฟอร์มนี้ต้นใหญ่เหมือนกันนะพีต้นใหญ่เช่นกันอ่ะจบเป็นตรงนี้สีการนี้หน้าชมพูแป้นเลยหน้าชมพูแป้นเลยแป้นเลยสีการจะนนายพิเศษเจนสองต้นที่สองจากสี่ร้อยห้าสิบ สวยๆหวานๆเช่นกันจะ้ะเช่นกันถัดมาด้านนี้เป็นปลาศาสาท,ทองครับพี่ผ่าแผงเนาะพื้นใบเขียวป้ายแดงจะ้ะป้ายแดงแบบนี้ปลาศาสาท,ทองป้ายผ่าแผงจะ้ะต้นนี้ผ่าแผงป้ายแดงสวยๆนี่ครับพี่กระถางหกนิ้วนะครับพี่ปลาศาสทองผ่าแผงเนาะสี450ะ่ร้อยห้าสิบจ้ะพื้นใบเขียวป้ายแดงแจ่มๆถ้าเป็นหน้าเดิมอะ่ะมันจะออกอ่าพื้นใบออก น้ำตาลนะพี่เนาะน้ำตาลแล้วก็ป้ายออกขาวอมเหลืองอ่อนๆขาวๆแบบหน้าเดิมนะหน้าเดิมอันนี้เป็นหน้าแผงพื้นใบเขียวป้ายแดงนี่คือตัดกันคือฉีกมากครับพี่โคตรหนันเลยอันนี้ผ่าแผงมาประทัดทองเนาะป้าย4 5 0หกระถาง6นิ้วครับพี่กระถาง6นิ้วสวยๆรอดใหม่มาแล้วจ้ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะแล้วก็มีนำมังนอนอันนี้เป็นหน้าดั้งเดิมออริจินอลหน้าชมพู หน้าหวานปกตินะครับหน้าหวานปกติเนาะสามร้อยห้าสิบค่ะสามร้อยห้าสิบกระถางหกนิ้วครับพี่กระถางหกนิ้วนี่หน้าดั้งเดิมชมพูวันเจี๊ยับวันเจี๊ยบนะเมืองนนท์จนะเมืองนนท์นี่ฟอร์มนี้สวยๆครับพี่ดังเยี่ยมเยีมหลอดใหม่มาแล้วจ้ะหน้าเดิมสามร้อยห้าสิบณเมืองนนท์สวยๆจ้าสนใจต้นไหนโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดนะครับพี่พี่เนาะก็สามต้นตรงฟรีมีเก็บเงินปลายทางสองสามสี่ 4, บารมีบอลแวะไปแวะมาฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ให้น้องแน่เด้อสนใจตัวไหนก็กิ้ก้างมานะครัพี่บเนาะสหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า